เดี๋ยวเรามาทำการ ห่อของขวัญกันอีกรอบ เป็นแบบที่สองนะครับ ดูการจับ กระดาษ หักเข้าเรือเมื่อเราตัด เขาจะเลือแบบนี้เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัวเลือ เราใช้วิธีการพับ พับไปเข้าข้างในเลย พอเราดึงมุม กรีด กรีดไอ้คมไปเลย พยายามจับให้แข็งครับ ให้เขาเข้ามุม หลังจากเราได้แบบนี้แล้ว ตรงนี้เลย หัดทำแบบ ปีใหม่ไม่ต้องเหนื่อย เดี๋ยว โรงเรียนเลยเด็ก ที่ทำงาน พ่อแม่ ทำของขวัญให้หนูที่ แต่ทำไม่เป็น นี่ครับ เรามาได้แนวนี้แล้ว ดูข้าง ต่อไป อ่าเหลืออยู่แบบนี้ครับ กระดาษผมไม่เคยวัดนะ ขนาดอะไรผมใช้ ความชำนาญ ไม่เคยวัดว่า ต้องด้านนี้คูณเท่านี้ยาวเท่านี้เลย ผมไม่เคยวัดอ่า ต่อไปดู ดูวิธีการจับด้านล่างนะ ผมจะบีบไปแบบนี้ ดูนะเอาไหม วิธีการจับ ด้านล่าง วิธีการจับนะ ให้ให้ถือไว้แบบนี้อ่า อ่านิ้วออก ถึงกับกด กดให้เข้ากลางแบบนี้ครับ กด เสร็จแล้วเรามาดูว่ารอย ถ้าตัวนี้เขาอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเราจะเอาตัวนั้นลงไปก่อน นะเช่น ตัวนี้เขาอยู่แบบนี้ใช่ไหม เพื่อเขาจะได้ทน แข็งแรง กระดาษปลายหากเราตัด มันเหลือเศษ ไม่สวยมันไม่เหมือนกับตอนที่เพิ่งซื้อมา ถ้าเป็นแบบที่เพิ่งซื้อมันจะตรง เราตัดเองอาจจะเป็นเสี้ยวเป็นไร เราจะใช้วิธีการพับ พับเพื่อให้เขาตรง เพื่อเราจะเก็บ นี่ครับได้แล้ว เสร็จ อันนี้ทำโดยไม่ใช้สก๊อตเทปสักชิ้นนะ ที่ทำกันจริงจริงๆนะ ใช้สก๊อตเทปแค่หนึ่งจุด สองจุดถ้าติดนะใช้แค่สก๊อตเทปสองชิ้นน่ะ ติด ติดตรงนี้ กับตรงนี้ เนี่ยครับติด ตรงนี้ไว้เสียบการ์ด ผูกโบ แต่ผมยังไม่มีโบไม่มีริบบิ้น อันนี้เอามาทำให้ดูคร่าวๆก่อน ตรงนี้เราไว้เสียบการ์ด เสียบการ์ด ผูกโบ ผูกริบบิ้น จะได้ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องไปติดสก๊อตเทปไปมันลกลุงลัง เมื่อบางที่ ทำแค่นิดเดียวแต่ติดสก๊อตเทปเอาเยอะแยะมันไม่สวย สำหรับการทำของขวัญติดแค่มากสุดแค่สามชิ้นอ่ะผมทำนะสก๊อตไอ้ของขวัญนะติด อันละประมาณเนี้ยสก๊อตเทป สามชิ้นถึงสี่ชิ้นนะมันติดไม่เกินห้าชิ้นน่ะ แต่ชิ้นเนี้ยติดแค่สองอัน ติดแค่อันนี้ หรือ วิธีการติดนะ เขาจะเปิดแบบนี้ใช่ไหม เราเลือกติดไปด้านใดด้านหนึ่งติดติดให้เล็กที่สุด แล้วก็อีกข้างเราจะใช้ริบบิ้น